สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูไข่เจียวรวมมิตรค่ะ ส่วนประกอบของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยไข่ไก่ ถั่วฝักยาว ต้นหอมผักชี มะเขือเทศ กุ้ง หมูยอ ไส้กรอก ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำมันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ วิธีการทำนะคะ เริ่มจากการตีไข่ไก่1ฟองนะคะ ลงไปในชามค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะเป็นการเติมเครื่องค่ะ เติมทุกอย่างเลยนะคะ อย่างละ1ช้อนชา เริ่มจากถั่วฝักยาวนะคะ1ช้อน ไส้กรอก1ช้อน หมูยอ1ช้อน กุ้ง1ช้อน มะเขือเทศ1ช้อน แล้วก็เติมไปด้วยต้นหอมผักชีค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการเติมซอสปรุงรสค่ะ1ช้อนนะคะ ไม่ต้องใส่มาก พอเติมซอสปรุงรสลงไปเสร็จแล้วก็ตีส่วนประกอบให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้นะคะ ส่วนประกอบของเราก็คลุกเคล้ากันเรียบร้อยเข้าที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็จะเป็นการเติมน้ำมันนะคะ ลงไปในกระทะค่ะ น้ำมันไม่ต้องมากนะคะ พอดีพอดีค่ะ น้ำมันของเราเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเทส่วนประกอบนะคะ ที่ผสมกันเรียบร้อยแล้ว เทลงไปในกระทะค่ะ รอจนกว่าจะสุกนะคะ แล้วก็กลับด้านค่ะ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะจะอมน้ำมันนะคะ ใส่นิดเดียวนะคะ1ช้อนครึ่งก็พอแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ไข่เริ่มสุก1ด้านแล้วค่ะ กลับด้านเลย ไข่ของเราเริ่มสุกแล้วค่ะ ตักไข่ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ตักใส่จานข้าวเลยค่ะ แล้วก็แต่งด้วยต้นหอมผักชีค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กับเมนูไข่เจียวรวมมิตรของเราค่ะ ซึ่งทานคู่กับผลไม้นะคะ ก็จะครบ5หมู่ค่ะ